บ้านสุดหรูใบเฟิร์น พัสกร คนเป็นพ่อกลับไม่ขอย้ายไปอยู่อาศัย เปิดใจเรื่องที่ไม่ยอมย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ของใบเฟิร์น ลูกสาวสุดที่รัก เห็นว่าเพิ่งซื้อบ้านใหม่มาสักพักแล้ว แต่พ่อยังไม่เข้าไปบ้านหลังนี้เลย เพราะอะไร จตุรงค์ เพราะถ้าเข้าไปก็จะไม่ได้มานั่งถามอยู่ตอนนี้สิ น่าจะซื้อมาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นบ้าน ซึ่งก็ห่างจากบ้านที่เราอยู่แค่นิดเดียว ขับรถแค่ สิบห้า นาที เราตั้งใจไม่ไป จะไปทำไม เพราะบ้านที่เราอยู่ดีอยู่แล้ว มีความสุขแล้ว ถาม แล้วใบเฟิร์นน้อยใจไหม จตุรงค์ น้อยใจนะ จริงๆไม่มีเหตุผลอะไรที่ไม่ไป ต้องบอกก่อนว่าเราภูมิใจที่เขาสามารถสร้างตัว มีบ้านหลังใหญ่สวยๆอยู่ แต่ในความรู้สึกของเรา บ้านที่เราอยู่มันก็ดีมีความสุขแล้ว อยู่กันมา ยี่สิบ ปีแล้ว ผ่อนหมดจบเรียบร้อย เรากลัวว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ที่บ้านเฟิร์น แล้วยังเป็นภาระอยู่ เรากลัวว่าจะต้องไปช่วยผ่อน ไม่มีอะไร ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน แต่จริงๆตอนแรกก็มีบ้างนะ เพราะว่าเรามีบ้านอยู่แล้ว จะไปซื้อทำไม แม่ น้อง เขาก็ต้องไปอยู่แล้ว บ้านหลังที่เราอยู่ยังไงล่ะ แต่เรื่องของเรื่องเขาอยากให้แม่อยู่บ้านสวยๆ มีความสุขเท่านั้นเอง เขาก็คิดดี แต่คิดคนละมุมกับเรา ถาม แต่ที่บอกว่าไปอยู่บ้านเดียวกับลูกสาวใบเฟิร์นไม่ได้ เพราะนิสัยเหมือนกันมากเกินไป จตุรงค์ เวลาคุยอะไรมันเหมือนต้องชงกัน ฉะกัน เพราะเขาเหมือนเราซึ่งแรกๆ เราก็แบบว่าทำไมมันเป็นคนแบบนี้ แต่พอเรามานั่งคิดดูก็รู้เลยว่าเหมือนเรามากๆ เหมือนเราทะเลาะกับตัวเองเลย นิสัยเหมือนเรามาก จตุรงค์ แต่ถามว่ารักลูกมากไหม รักมาก ลูกเราเป็นความภูมิใจของเรา เวลาอยู่กับเขา เราก็บอกเขาว่าเราภูมิใจในตัวเขา แต่ถ้าทะเลาะกันจริงจังก็เคยมี แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าตัดพ่อตัดลูก แต่เวลาทะเลาะกันเราก็จะเป็นคนมาง้อเขาก่อน แต่เขาก็ง้อเราเหมือนกัน แต่ชอบไลน์มาง้อ